สวัสดีครับ มื้อนี้เฮาสิพากันไปตลาดคลองถมเด้อครับพี่น้องครับ ตลาดคลองถมเฮามื้อนี้ก็สิเป็นตลาดบ้านๆ เด้อครับ อยู่บ้านแดง บ้านโพนงาม หมู่ 13 หมู่ 17 หมู่ 7 เฮานี่ล่ะครับพี่น้องครับ เป็นศูนย์รวมของหมู่บ้านแดงเนาะครับเนาะ อันนี้เฮาก็สิไปแล้วครับพี่น้องครับ ไปฮับผู้เฒ่าก่อนเด้อครับเด้อ มื้อนี้เฮาก็สิขี่เป็นรถสามล้อของเฮานี่ล่ะครับพี่น้อง แต่ว่าขับบ่เป็นเด้อครับ มาบ้านรอบนี้ดีคักครับ เพราะว่ามันสิมีน้ำหลายเนาะครับเนาะ ก็สิได้กินปูกินปลาตามฤดูกาลเลยครับ ช่วงนี้ก็สิจื้นๆ แหน่จักหน่อยครับพี่น้อง เบิ่งถนนติล่ะครับ มันเป็นจั่งใดพุ้น โอ้ย แดงจึ่งขึ่งอยู่พี่น้องครับพุ้น ก็สิมาฮับผู้เฒ่าแหน่ ไปตลาดเนาะครับเนาะ ผู้เฒ่ากับสาวส่ำน้อยนั่นล่ะพี่น้อง นั่นเห็นบ่ล่ะ <laughs> คักหลาย โอ้ย ออนซอนแต่ว่าเบิ่งคลิปเฮาแล้วจักเม้นหยังเม้นบ่เป็นพะนะพี่น้องครับ แต่ว่าเห็นคลิปอยู่เพิ่นว่า โอ้ย คักหลายเนาะ เบิ่งอยู่แต่ว่าเม้นหยังบ่เป็น เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ FC เพิ่นว่า พุ้นเด้ เว้าไปเนาะพี่น้องครับ อันนี้ก็สิพากันไปตลาดนัดคลองถมนั่นล่ะครับพี่น้องครับ นี่ เตรียมท่ากันไปพี่น้อง ได้กะต่าผู้ละอัน ย่างโต่งเด่งโด่งเด่งว่าแม่นนกแพนกวินแท้พี่น้องครับ เอา เด็กน้อยสองคนนั่นคือไปผิดทางนะพี่น้อง โอ้ย เด็กน้อยเด็กเล็กมาก็สิบ่มีหยังกินดอกพี่น้อง ก็สิย่างใส่แต่ลูกชิ้นนั่นน่ะเนาะครับเนาะ ลูกชิ้นทอดแหน่ แล้วก็ลูกชิ้นนึ่งแหน่นั่นล่ะครับ เด็กน้อยก็สิกินประมาณส่ำนี้ล่ะพี่น้อง คิดพ้อแต่เฮาเป็นเด็กน้อยเนาะครับเนาะ ก็สิซื้อให้เด็กน้อยกินแหน่จักหน่อยล่ะพี่น้อง ลูกชิ้นทอดเนาะ อันนี้ก็อยากกินลูกชิ้นนั่นนึ่งว่าซั่นพี่น้องครับ เพราะว่ามันไอเนาะ เด็กน้อยก็ได้ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยน โอ้ย สาวเขียงหมูคือมาคักมาแน่แท้เนาะพุ้น ประกาศหาผู้บ่าวให้สาวเขียงหมูอีกจักสองสามคนแหน่ดอก จะแม่นงามคักงามแน่ สาวเขียงหมูบ้านแดง ผู้บ่าวหล่อๆ แหน่ หน้าตาหล่อๆ แหน่ ตี๋ๆ ขาวๆ แหน่ ก็สิแถมฮอดเนื้อหมูพุ้นละว่าซั่นว่า พี่น้อง บ่ได้ว่าดอก ข้อยเว้าเอง <laughs> อันนี้ก็สิเป็นบ้านเด้อครับพี่น้องครับ ก็แล้วก็สิแล้วประมาณ 90 เปอร์เซ็นต์แล้วล่ะครับ แล้วก็สิเหลือตั้งแต่กำแพง แล้วก็ต่อเทิบจักหน่อยเนาะครับเนาะ ก็เข้าอยู่ได้เลยครับพี่น้องครับ อันนี้ก็สิขี่รถไปนะครับพี่น้อง โอ้ บรรยากาศแหม บรรยากาศสุดยอดเลยครับพี่น้องครับ มาเด้อครับ กินข้าวนำกันเด้อครับ มื้อนี้ก็สิมีตำบักหุ่ง แกงเห็ดปวกเด้อครับ แล้วก็สิส้มปลาน้อย ลาบหมู แล้วก็สิมีหมูทอดนั่นล่ะครับ โอ้ย ขาดบ่ได้เด้อครับ ช่วงนี้มาอยู่บ้านเด้อครับ กินตำบักหุ่งซุมื้อครับ มาอยู่บ้านบ่ว่าแต่สิเป็นเมนูหยังครับ แม่กับพ่อเฮ็ดให้กินนี่ก็ถือว่าแซ่บแล้ว โอ้ย ส่วนมากก็สิเป็นแม่เนาะ พ่อบ่เห็นเฮ็ดจักเทื่อ <laughs> ก็แซ่บคือเก่าหั่นล่ะครับพี่น้อง แม่ก็ถ้าบอกว่าใส่ผงนัวหลายๆ แหน่นี่ เพิ่นก็สิเฮ็ดแซ่บพี่น้องครับ ถืกปากผู้กินคักเด้อ มื้อนี้ฝากไว้ส่ำนี้เด้อครับ